กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงที่ สาม ของ Money Daily นะครับเบรกนี้พาคุณผู้ชมมาคุยถึงหุ้นน้องใหม่ที่เตรียมเข้ามาจดทะเบียนนะครับหรือว่า
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นไทย เข้ามาเทรดเนี่ยคือ สอง กรกฎาคมครับแต่ว่าสัปดาห์นี้สิ
ค่ะ อืม
ปิดมาเมื่อวานเนี่ยนะครับก็คือช่วง
ค่ะ
ไอ พี โอ ของเขาเนี่ยก็คือบมจ.ศรีตรังโกลฟประเทศไทย หรือว่าตัวย่อในรอบนี้จะใช้คือ เอส ที จี ที นะครับผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ของโลกอีกเจ้าหนึ่งทีเดียวนะครับซึ่งเขาเตรียมที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยสูงไปถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนล้านชิ้นนะครับต่อปีทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากนักลงทุนสถาบันอย่างล้นหลามทีเดียวทำให้ราคา
อืม ค่ะ
ไอ พี โอ เนี่ยเคาะออกมาที่กรอบบนของราคาก็คือสามสิบสี่
ค่ะ
บาทต่อหุ้น
อา
รายละเอียดความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามในสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะมีหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ที่น่าสนใจมาฝากกันละค่ะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คร่ำวอดในธุรกิจถุงมือยางของไทยมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะจนณปัจจุบันค่ะสามารถก้าวสู่ศักยภาพในการแข่งขันอันดับหนึ่งของประเทศไทยและอยู่ในอันดับสามของโลกนะคะที่กำลังพูดถึงนี้ก็คือทางด้านของบริษัทศรีตรังโกรฟประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะรายละเอียดความน่าสนใจเป็นอย่างไรและโอกาสในการเข้าลงทุนของนักลงทุนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไปพูดคุยกันกับคุณจริญญาจิโรจน์กุลกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทศรีตรังโกรฟประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะทำความรู้จักกับนักลงทุนกันนะคะสำหรับหุ้น ไอ พี โอ ที่จะเตรียมเข้าตลาดหุ้นไทยในไตรมาสสามปีนี้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะคุณจริญญาอยากจะให้คุณจริญญานะคะช่วยเล่าภาพรวมของศรีตรังโกรฟประเทศไทยให้กับนักลงทุนได้ทำความรู้จักกันสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับ STGT นะคะ เราเป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายถุงมือยาง ทั้งแบบที่เป็นถุงมือยางธรรมชาติและถุงมือยางไนไตรล์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยคือมีกำลังการผลิตเนี่ยคือใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นอันดับสามของโลกณปัจจุบันค่ะ ค่ะ
ศักยภาพในการแข่งขันของเราล่ะคะแน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาการตอบรับของลูกค้าและศักยภาพในการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ องค์กรเราเนี่ยคือเรียกว่ามีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีกำลังการผลิตที่โตขึ้นเรื่อยๆมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เราเนี่ยคือสามารถเพิ่มกำลังการผลิตเราเนี่ยคือจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านชิ้น ขึ้นมาเป็น สามหมื่นสามพัน ล้านชิ้นนะคะ จากอันดับห้าของโลกขึ้นมาเป็นอันดับสามของโลก แล้วเราก็มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตเนี่ยคือต่อไปในอนาคต ซึ่งแผนเราก็มีเนี่ยคือไปจนกระทั่งถึงปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งเราก็ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของความต้องการของโลกค่ะ
แสดงว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมถุงมือยางของโลก มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีใช่ไหมคะ ช่วยเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง
ใช่ จากข้อมูลนะคะ ที่เราได้รับจาก สมาคมผู้ผลิตถุงมือยางในมาเลเซียนะคะเขาก็รายงานว่าจะมีการเติบโตเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบเก้า เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะซึ่งอัตราตัวเลขตัวนี้เนี่ยคือ เป็นผลสืบเนื่องมาจากหลายๆปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุทั่วโลกนะคะหรือว่าคือจากนโยบายของภาครัฐที่เขาในหลายๆประเทศเนี่ยก็สนับสนุนให้มันมีการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์มากขึ้นรวมถึงเรื่องของการเพิ่มขึ้นของโรคทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ไม่ติดต่อ และโรคระบาดนะคะที่เราเจอกันอยู่ณปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นตัวหนึ่งที่ทำให้ดีมานด์โตขึ้นค่ะ
แล้วสำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า มาช่วยเพิ่มโอกาสหรือว่าความต้องการในสินค้าของเราเพิ่มเติมขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็ถ้าถ้าหากหลังจากที่เรามีการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า นะคะ ก็มีออเดอร์เนี่ยล้นทะลักเข้ามาจนกระทั่งถึงสิ้นปีไปแล้วนะคะบางส่วนเนี่ยคือก็ไปถึงกลางปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยคือ demand เพิ่มจนเราผลิตไม่ทันเลยอะค่ะ นะคะ ค่ะ
สำหรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ เราเตรียมแผนที่จะรุกตลาดเพิ่มเติมจากที่มีอยู่ยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆเราเองเนี่ยค่ะจุดเด่นของเราก็คือการผลิตถุงมือยางธรรมชาตินะคะเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งเป็นแหล่งปลูกยางพาราที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโฟกัสหลักของเราก็จะเป็นถุงมือยางที่เป็นยางธรรมชาติชนิดมีแป้งแล้วก็ไม่มีแป้งนะคะตัวที่เป็นตัวที่เราเรียกว่าเราเป็นผู้นำในตลาดเลยก็คือถุงมือยางธรรมชาติชนิดมีแป้ง นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวพื้นฐานราคาถูกที่สุดแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มตลาด ประเทศกำลังพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นเอเชียจีน Middle East แอฟริกาพวกนี้ต้องการถุงมือที่ราคาถูก แต่ยังสามารถนำไปใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์นะคะซึ่งหลักๆก็คือจากทางการแพทย์นะคะก็อันนี้คือเป็นกลุ่มเป้าหมายเราซึ่งเราก็เป็นผู้บุกเบิกในตลาดกลุ่มนี้เนี่ยมาหลายปีแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยคืออัตราการใช้ถุงมือของกลุ่มประเภทนี้เนี่ย มันก็ยังต่ำอยู่นะคะแค่ประมาณสิบชิ้นต่อคนต่อปี ก็ยังมีอัตราการเติบโตที่เรามองถึงศักยภาพเนี่ยในอนาคตเนี่ยคือได้อีกเป็นสิบเท่าเลยนะคะในขณะเดียวกันเราก็ยังรักษาฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ตลาดที่โตมากๆเลยก็คือยุโรปกับอเมริกาจากสถานการณ์ของโควิดนี่แหละค่ะ นะคะอันนี้ทำให้เรามีสัดส่วนในส่วนของออเดอร์ที่มาจากกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยคือเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ตลาดพร้อมนะคะ ความต้องการอยู่ในระดับที่สูง จึงเป็นที่มาของแผนในการระดมทุนในครั้งนี้ รายละเอียดของการระดมทุนมียังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหุ้นที่เราจะเข้าระดมทุนนะคะจำนวนหุ้นจะมีทั้งหมด สี่ร้อย สี่สิบสี่จุดเจ็ดแปด ล้านหุ้นนะคะ
ค่ะ
โดยจะแบ่งออกเป็นของสถาบันแล้วก็คือประชาประชาชนทั่วไปอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านหุ้นนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่สองก็คือ สิบ ล้านหุ้นนะคะ เป็น อี โอ เอ ให้กับทั้งกรรมการผู้บริหารและพนักงานของ STGT ค่ะ แล้วก็จะมีอีก สอง ล้านหุ้นให้สำหรับบริษัทแม่ เอส ซี เอ ทั้งพนักงานกรรมการและผู้บริหารอีก สอง ล้านหุ้นค่ะ ค่ะ
มีรายละเอียดสำหรับการที่จะเตรียมระดมทุนเงินทุนเนี่ยเอาไปใช้วางแผนจะใช้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เราก็จะเอาไปในส่วนของการขยายกำลังการผลิต เพราะว่าคือแผนที่เราวางเอาไว้เนี่ยคือจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ย เราต้องใช้เงินลงทุนในการขยายกำลังการผลิตอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักเลย นอกจากนั้นก็จะมีเอาบางส่วนเนี่ยไปปรับปรุงสายการผลิตให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เอาไปลงทุนในระบบ เอส เอ พี ค่ะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็อาจจะไปใช้ใช้หนี้เงินกู้สถาบันนะคะ ที่แบบดอกเบี้ยยังสูงอยู่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของเอามาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าจะช่วยให้ต้นทุนทางการเงินลดลงด้วยนะคะณปัจจุบันนี้ผลการดำเนินงานช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็เรามีผลประกอบการเนี่ยคือรายได้รวมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
กำไรสุทธิเนี่ยคืออยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท หรือที่เป็นอัตรากำไรสุทธิก็คืออยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผลประกอบการอันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้สะท้อนเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ว่าคือจริงๆเราก็มีการเซ็ตราคาเนี่ยคือตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว อาจจะมีเดือนมีนาเดือนเดียวที่เพิ่งเริ่มสะท้อนผลจากโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่นะคะ ซึ่งเราเองเราก็มองว่าคือไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของวัตถุดิบเอง ซึ่งมันเป็นแบบ ขาที่เราเรียกว่าคือยังอยู่ในช่วงขาลง อาจจะเพราะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์อะไรเนี่ยคือมันก็แบบหยุดชะงักกันไปหมดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการใช้ยางในประเทศก็จะเป็นเรื่องของน้ำยางข้นที่เป็นวัตถุดิบของเราเนี่ยคือเป็นหลัก อ่านะคะ อ่าแล้วอีกอย่างก็คือเราเดินได้เต็มกำลังการผลิตเลย
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยคือเราอาจจะมี utilization อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ utilization เราขึ้นมาอยู่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่งทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไตรมาสสอง สาม สี่ ก็จะดีกว่าไตรมาสหนึ่ง ทุกๆไตรมาสก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้เนี่ยคือก็ก็
ค่ะ
เรียกว่าคือน่าจะน่าจะแบบเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของเราค่ะ
เชื่อว่านักลงทุนฟังแบบนี้แล้วนะคะสนใจที่จะเข้าร่วมลงทุนด้วยนะคะไม่อยากพลาดโอกาสในการจองซื้อหุ้นรายละเอียดสำหรับวันเวลาในการจองซื้อหุ้นแล้วก็การเตรียมเข้าไปซื้อขายวันแรกในตลาดหุ้นไทยกำหนดไว้เมื่อไหร่คะ
ค่ะก็จริงๆอ่ะก็คือช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นวันจองซื้อนะคะแล้วเดี๋ยววันที่เทรดวันแรกก็คือวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อยากให้คุณจริญญาค่ะช่วยบอกนักลงทุนเพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าทำไมโอกาสนี้ถึงเป็นโอกาสที่ดีที่นักลงทุนไม่ควรพลาดค่ะ
ก็ ในส่วนของ STGT นะคะเราเป็นอุตสาหกรรมถุงมือยางที่เป็นผู้ผลิตสัญชาติไทย ที่สามารถที่จะออกไปแข่งขันเนี่ยคือในระดับโลกได้นะคะและเราก็มี เวลาที่เรียกว่าคือเป็นเวลาที่ดี ที่เหมาะสมนะคะในการที่ไม่ว่าจะเรื่องของกลยุทธ์การขยายการเติบโตอย่างต่อเนื่องเพื่อมารองรับดีมานด์ที่เพิ่มขึ้นและมีผลประกอบการเนี่ยคือ เป็นที่น่าพอใจนะคะก็คิดว่าคือน่าจะเป็นที่สนใจของนักลงทุน นะคะให้เชื่อมั่นแล้วก็ไปโตไปด้วยกันกับเรานะคะเพราะว่าวิชั่นของเราก็คือเราจะพร้อมในการที่จะส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใยสู่ทุกชีวิตทั่วโลกนะคะก็ฝาก STGT ไว้ด้วยนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งหุ้นค่ะที่เชื่อว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะคะการเติบโตสอดคล้องกับความต้องการถุงมือยางที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกสำหรับทางด้านของบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมดูนะครับตัวเอส
ค่ะ
ที จีที
ค่ะ
นะครับเป็นผู้ผลิตถุงมือยางอันดับต้นๆของโลกนะครับที่ต้องบอกว่ามีศักยภาพเตรียมพร้อมเข้ามาเทรดในตลาดหุ้นไทยพฤหัสบดีหน้านะครับพฤหัสที่
ใช่ค่ะ
สอง กรกฎาคมที่ราคาไอ
ค่ะ
พี โอ สามสิบสี่ บาทต่อหุ้นครับ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะจันทร์หน้า สิบโมงกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ